สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ กับเรื่องราวของสาระทางสุขภาพนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของ ภัยเงียบจากผักนะครับฟังไม่ผิดภัยเงียบจากผัก ผักที่เป็นอันตรายต่อไตนะหากมีภาวะสุ่มเสี่ยงต่อไตวาย หรือ สำหรับใครที่ รับประทาน มากเกินไปนะครับก็ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายนะครับอ่านไม่ผิดเลยนะครับผมนะฟังไม่ผิดเลยว่า มีผักสี่ชนิดนี้นะ ที่ท่านคิดว่าดีต่อสุขภาพแต่กลับกลายเป็นยาพิษนะครับ มีหนุ่มวัยสี่สิบเอ็ดนะครับผมตายเพราะไตวายนะครับ ผักบางชนิดนะที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงและดีต่อสุขภาพ แต่หากผู้ที่เป็นโรคไตเสื่อมนะครับหรือมีกรดยูริกสูง นะ หากมีการบริโภคมากเกินไปอาจส่งผลเสียเหมือนดั่งยาพิษเลยนะครับ มีชายชาวจีนวัยสี่สิบเอ็ดปีนะ เรียกว่าคุณจางแล้วกันนะ คุณจางนะครับที่อยู่ที่เมืองกวางโจวนะเสียชีวิตจากภาวะไตวายฉับพลันนะครับ มา ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตเกี่ยวข้องกับการกินผักสี่ชนิดนี้นะครับ ผักสี่ชนิดนี้นะครับที่ปกติถือว่าดีต่อสุขภาพเลยนะในปริมาณแต่ว่าเขาเน่ะกินในปริมาณที่มากเกินไปนะครับสาเหตุของการเสียชีวิตนะ ลูกชายของคุณจางเล่าว่านะ เมื่อประมาณสองปีก่อนนะบิดานะครับรู้สึกเหนื่อยล้าและปวดตามข้อนะครับจึงไปตรวจสุขภาพและพบว่ามีกรดยูริกนะครับในเลือดสูง คุณหมอนะจึงแนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะครับลดการบริโภคเนื้อสัตว์และอาหารมัน มีการ กินผักและผลไม้นะแต่ก็เตือนว่าควรหลีกเลี่ยงผักที่มีสารพิวรีนสูงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณจางก็ไม่ใส่ใจคำแนะนำนะครับเขาเชื่อว่ากรดยูริกสูงไม่ใช่โรคร้ายแรงนะครับจึงไม่ยอมกินยาหรือไม่ยอมไปพบแพทย์อีกนะ แม้ครอบครัวจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้คุณจางนั้นเริ่มหันมาบริโภคผักมากขึ้นนะแต่กลับ เลือกผักที่แพทย์เตือนว่าควรหลีกเลี่ยงนะ โดยคิดว่าผักทุกชนิดดีต่อสุขภาพทั้งหมดนะครับ จนกระทั่งกรดยูริกในเลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและเกิดภาวะไตวายโดยไม่รู้ตัวนะครับ สองเดือนก่อนที่คุณจางจะเสียชีวิตนะครับคุณจางก็เริ่มอ่อนแอนะครับน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วนะมีอาการคลื่นไส้ขาบวมปวดตามข้อ และ ปัสสาวะเป็นเลือดนะ จนต้องรีบพาไปโรงพยาบาลนะครับแต่แพทย์ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตคุณจางไว้ได้นะครับ คุณจางก็ได้เสียชีวิตจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูงนะ จนเกิดไตวายเฉียบพลันนะครับ ผักสี่ชนิดที่มี กรดยูริกสูงที่คุณจางรับประทานเข้าไปนะครับ คุณหมอหวังนะครับผมคุณหมอหวังหยินฟงนะครับจากกวางโจวนะ เปิดเผยว่าผักที่คุณจางบริโภคบ่อยๆมีสารพิวรีนและโพแทสเซียมสูงซึ่งเป็นอันตรายต่อ ผู้ป่วยที่มีกรดยูริกสูงหรือโรคไตนะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือ ผักโขมนะผักโขมที่ถือว่าเป็น superfood นี่แหละครับผมนะแต่ว่ามันไม่ดีต่อ คน ผู้ป่วยที่มีกรดยูริกสูงหรือเสี่ยงโรคไตหรือคนธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละครับผม รับประทานได้นะแต่ว่าไม่ไม่ควรรับประทานที่ในปริมาณที่มากเกินไปนะครับหรือรับประทานซ้ำๆกันหลายหลายวันมากเกินไปนะครับ อย่างน้อยนะ หนึ่งเดือนนะก็อาจจะ กินประมาณสักครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันกินอย่างอื่นไปนะครับ ผักโขมนั้นมีปริมาณพิวรีนถึง ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด มิลลิกรัมนะครับต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับมีโพแทสเซียม ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย มิลลิกรัม ต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ผักกาดเขียว มีพิวรีน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิกรัม ต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับมีโพแทสเซียมประมาณสี่ร้อยมิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ถั่วงอกนะ ถั่วงอกก็เหมือนกันนะครับถั่วงอกก็ อืม มีอันตราย <laughs> มีอันตรายต่อคนเป็นกรดยูริกสูงและโรคไตเหมือนกันนะครับอันที่สามถั่วงอกนะครับมีพิวรีน สี่สิบถึงหกสิบ มิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมนะโพแทสเซียม สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับอันที่สี่นะหน่อไม้ฝรั่งนะครับ มีพิวรีนประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัม ต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับโพแทสเซียมประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับ นอกจากนี้นะยังมีเห็ดนะครับ แม้จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่ก็ควรหลีกเลี่ยงสำหรับผู้ที่มีภาวะไตเสื่อมหรือกรดยูริกสูงนะครับ ควรควบคุมปริมาณการบริโภคและ ผสานกับอาหารที่ปลอดภัยเพื่อปกป้องสุขภาพนั่นเองนะครับ นะฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แชร์คลิปนี้ไปให้กับคนที่ทุกท่านรักนะครับนะเพื่อที่จะได้รักษาสุขภาพกันเนาะเลือกกินอาหารกันได้ ถูกต้องเหมาะสมนะครับ ถึงแม้ผักนั้นจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะแต่ว่าถ้าเรารับประทาน ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ รับประทานต่อเนื่องติดต่อกันนานๆนะอะไรทุกอย่างนะครับ รับประทานต่อเนื่องติดต่อกันนานๆ โดยที่เราไม่หมุนเวียนผัดเปลี่ยนกินอย่างอื่นไปด้วยบ้างนะก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ขอความกรุณานะครับ กดติดตามนะ กดระฆังแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ก็จะได้ เด้งไปที่สมาร์ทโฟนของท่านนะครับ แล้วก็รับใช้ท่านในคลิปต่อๆไปเลยนะครับ ผมขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะประสบความสำเร็จกับ การทำภารกิจทุกๆอย่างนะครับ ผมนะขอขอพระผู้เป็นเจ้า อวยพรคุ้มครองทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ